สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยชั้นนำด้านธุรกิจ น้ำดื่มช้าง ทั้งสองฝ่ายต่างก็ต้องการใช้ที่ดินของครอบครัวไปทำคลินิกตามความถนัดของตัวเอง แต่มาเจอคำถามแรกของ commentator แบบนี้ ทั้งคู่จะว่าอย่างไร ได้เวลาไปฟังคำตอบกันเลยครับ
ทั้งสองคนยังขัดแย้งตั้งแต่ต้นเนี่ยรอดไหมครับพี่น้องคู่นี้จะทำงานด้วยกันได้ไหมเนี่ย
คือรอดหรือไม่รอดเนี่ยมันอยู่ที่ว่า ของผมเนี่ยในเรื่องของชมรมที่บ้านเนี่ยเป็นเรื่องของชมรมที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุอยู่แล้วนะครับและผมเนี่ยคิดว่าธุรกิจที่ผมทำเนี่ย
ครับ
จะบอกว่าไม่แสวงหากำไรก็ก็ก็เป็นได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วกำไรของผมเนี่ยคือการทำให้คุณพ่อคุณแม่ที่สูงอายุแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็ผู้สูงอายุที่เป็นเพื่อนคุณพ่อคุณแม่และคนที่มาที่บ้านเนี่ย เขามีความสุขกับชีวิต ในวัยหลังเกษียณและผมเนี่ยได้เข้าตอบแทนให้ผู้ที่มาใช้บริการที่บ้านเนี่ยมีความสุข
แอร์คิดว่ารอดแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป้าหมายของแอร์คือการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ และการทำให้ครอบครัวมีความสุขค่ะ
อืม เอ่อ รู้สึกว่า วี เจ ภาคจะตบมือเอ่อตบมือเอาใจคุณหมอเกินเหตุนะครับ
เกินหน้าเกินตาเกินไป
เกินหน้าเกินตานะครับอ๋อแล้วครับความเข้าใจธุรกิจคุณหมอแอร์คิดว่าคุณหมอแอร์มีมากกว่าหมออ้ำไหม
ครับ
แน่นอนค่ะ เพราะอยู่ในวงการนี้มาสิบปี
จริงๆผมก็ถามว่าอยู่ในวงการธุรกิจไหมก็ได้มีโอกาสที่ทำเอกชนข้างนอกบ้างก็ทราบดีครับเรื่องของการลงทุนต่างๆเรื่องของการจุดคุ้มทุนต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ปัจจุบันเนี่ยถ้าถ้ามองตลาดในกรุงเทพมหานครเนี่ยคลินิกค่อนข้างเยอะมาก
อืม
นะครับโดยเฉพาะคลินิกเสริมความงาม
ครับ
มันมีความแข่งขันกันสูงนะครับ
แต่แอบมองว่าการดูแลหรือความใส่ใจในเรื่องของความงามเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพ คนทั่วๆไปเริ่มหันมาสนใจมาก
จริงๆแล้ว
เออเออ
ขึ้น
นะครับ
ยังไงครับหมออ้ำครับ
จริงๆแล้วนะครับความสุขความสวยเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการตกแต่งหรือการทำศัลยกรรมใบหน้าหรือว่า
ภายนอก
ใช่ครับอันนั้นเป็นเรื่องของภายนอกจริงๆแล้วเนี่ยผู้สูงอายุก็จะมีปัญหาไม่ว่าที่เขานอนไม่หลับขับถ่ายไม่สะดวกอะไรเงี้ยถ้าเราสามารถทำให้เขามีความสุขตรงนี้ได้ความสวยก็จะเกิดขึ้นสมวัยนะครับผม
แต่แต่หน้าเขาตึงนะฮะถึงแม้ว่าเขานอนไม่หลับแต่เขาขับถ่ายไม่ได้แต่หน้าตึงสวยยิ้มไม่มีลีตีนกาอย่างเงี้ย
หน้าตึงแต่ปวดเข่า
โอ้
หน้าตึงแต่ปวดหลังหน้าตึงแต่นอนไม่หลับมันก็ไม่มีประโยชน์ครับ
เออ ไม่มีประโยชน์
ค่ะแต่ตรงนี้นะคะในธุรกิจสุขภาพความงามแนวใหม่ ซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น preventive medicine คือการดูแลป้องกันนะคะ ความงามจะเป็นส่วนหนึ่งค่ะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะในในการทำคลินิกความงามตรงนี้ก็จะมีเรื่องของกลุ่มคนที่ดูแลความงามบนผิวหน้านะคะ แล้วก็เรื่องของการดูแลสุขภาพ เช่นการกินอาหาร การควบคุมน้ำหนัก หรือเรื่องของวิตามินเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นแอมมองว่ามันเป็น holistic คือการดูแลสุขภาพองค์รวม
คืออย่างนี้ครับธุรกิจความงามเนี่ยท่านเชื่อว่าความงามเนี่ยมันมีความเสี่ยงอันดับแรกเลยความเสี่ยงทางการแพทย์คือถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมา เราจะทำยังไงแต่ถ้าเราเปิดเป็นคลินิกที่ให้คำปรึกษาให้การบริการที่เกี่ยวกับการปรึกษาทางสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรึกษาการจัดเวิร์กช็อปต่างๆซึ่งเราไม่ต้องใช้เข็มซึ่งเราไม่ต้องใช้ยานะครับคราวนี้ความเสี่ยงตรงนี้มันก็จะลดลงไป
ครับ
แอร์คิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีความเสี่ยงหมดแหละ
เดี๋ยวฮะ
อะไรฮะ
คือผมมองในเรื่องการลงทุนด้วย
ครับ
ของน้องสาวเนี่ยถ้าคิดว่าจะต้องเปิดเนี่ยไหนจะต้องมีเรื่องของเครื่องมือต่างๆ
อืม
ห้องผ่าตัดอะไรเยอะแยะไปหมดซึ่ง
ลงทุนสูงเหรอ
ซึ่งมันมันเป็นความเสี่ยงเหมือนกันถ้าเราไม่สามารถที่จะได้ ผู้มาใช้บริการได้ได้มาก
ครับ ครับ ครับ
ที่บอกว่ามีการแข่งขันกันสูงใน คลินิกความงามเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทางคุณหมอแอร์เนี่ยมีวิธีการยังไงในการที่จะหาลูกค้าหรือทำการตลาดกับคลินิกตรงนี้ เพื่อให้เขารู้จักเราหรือว่าเข้ามาหาเรา เพราะว่าเรามีการลงทุนที่ค่อนข้างสูง
เนื่องจากแอร์อยู่ในวงการคลินิกนี้มาสิบปีเพราะฉะนั้นแอร์ก็จะมีฐานลูกค้าเก่าหรือคนไข้ที่รู้จักกันมาพอสมควรนะคะแล้วก็ในเรื่องของธุรกิจที่อยู่ตรงบ้านคุณแม่เนี่ยจะมีแขกผู้มีเกียรติหลายท่านซึ่งให้ความเชื่อถือคุณแม่ซึ่งแอร์เองก็ดูแลผิวหน้าให้คุณแม่อยู่ด้วยตรงนี้สิ่งที่แอร์เห็นก็คือว่า demand ที่มีตอนนี้ลูกค้าของคุณแม่ที่เป็นชมรมร้องเพลงเนี่ยที่เข้ามา consult แอร์เกือบทุกวันเนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่แอร์เห็นแอร์ถึงคิดว่าเอ้ยมันเหมาะนะที่เราจะทำธุรกิจความงามตรงนี้
แต่จริงๆถ้าไปคุยจริงๆนะฮะปัญหาที่ปรึกษาเนี่ยเรื่องความงามนี่อาจจะเป็น เป็นเรื่องรองฮะส่วนใหญ่เรื่องสุขภาพเป็นหลักแน่นอนเพราะว่าใครใกล้วัยห้าสิบหกสิบแล้วบ้างฮะในที่นี้
อ๋อ โอ้ยังยังยังไม่มีเลยฮะ
สิ่งที่สำคัญอันดับหนึ่งที่เราจะดูแลให้ท่านก็คือเรื่องของสุขภาพทำยังไงให้เขามีชีวิตยืนยาวทำยังไงให้เขามีความสุขซึ่งถ้าเขาได้รับการดูแลที่เหมาะสมนะครับไม่ใช่เรื่องของการทานยาอย่างเดียวนะครับเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยผมคิดว่า สิ่งเหล่านี้จะเป็นที่ทำให้เขามี มีสุขภาพที่ดีแล้วก็ช่วยเสริม ชมรมของคุณแม่ให้ให้ให้ชมรมนี้สามารถมีคนเยอะขึ้นมากขึ้น
แต่ว่าสิ่งที่จับต้องได้อีกนิดนึงก็คือว่าณวันที่แอร์เดินเข้าไปในบริเวณนั้นเนี่ยเอ่อเมื่อมีคนมา
อะยังไง ยังไงครับ
consult แอร์ปั๊บเนี่ยก็เกิดการนัดการรักษาขึ้นแต่เป็นคลินิกพื้นที่ข้างนอก นะคะส่วนแอร์คิดว่าถ้าเมื่อถ้าที่บ้านพร้อมแล้วเขาไม่ต้องออกตามแอร์ไปข้างนอกค่ะที่บ้าน
พร้อมที่บ้าน
เชิญ
อ๋อ
พร้อม
พร้อม
หมายถึงลูกค้าลูกค้าของทางคุณแม่
ทำเลย ใช่ค่ะ
ก็มีการนัดหมอแอร์ออกไปทำด้านนอกด้วย
ก็เพราะว่าแอร์ทำคลินิกอยู่ข้างนอกไงคะแอร์ยังไม่ได้มีคลินิกที่บ้านแบบที่จริงจัง
เออ
เอ่อผมมีปัญหาเกี่ยวกับคอ
อ่ะ
นะครับ
คอคุณเป็นอะไรครับ
คอที่รักหมุนคนที่รักหมอครับ
โอ้ หมดคำถามนะฮะไปที่ดรกอล์ฟนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามก่อนยังไม่ได้ถามเลย
พวกคุณไม่ถามอะไรเลย
เมื่อกี้เป็นมุกเฉยๆก็อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อระหว่างคนผู้สูงอายุอะนะฮะ
เออ
ค่ะ
กับรุ่นเราเป็นรุ่นวัยรุ่นเนี่ยมีปริมาณในการใช้บริการเกี่ยวกับความสวยความงามนี่มันเยอะพอๆกับวัยรุ่นไหมฮะ
เออคุณหมอคิดว่ามากกว่าเลยค่ะ
มากกว่าเลยฮะ
เป็นเป็นวัยที่เอ่อเนื่องจากเกษียณแล้วได้เก็บสะสมเงินใช่ไหมคะก็เริ่มจะอยากให้ความสุขกับตัวเอง
กลุ่มเป้าหมาย ของคุณหมออ้ำเนี่ยชัดเจนแล้วก็คือผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุครับ
ชัดเจนนะครับ
ชัดเจนคือผู้สูงอายุที่มาใช้บริการชมรมของคุณแม่
คนทั่วไปเข้าไปได้ไหมครับ
อาจจะต้องมาทำเป็นลักษณะ member เพราะว่าจริงๆแล้วจะเน้นเรื่องของกิจกรรมบำบัดมากกว่าเรื่องของอบรมให้เข้าใจมากกว่าครับ
ครับ ครับ แล้วคุณหมอแอร์ล่ะครับกลุ่มเป้าหมายทั่วไปหรือว่าเฉพาะผู้สูงอายุ
เอ่อกลุ่มเป้าหมายคือได้ตั้งแต่วัยรุ่นเป็นสิวไปถึงวัยทำงานนะคะวัยกลางคนแล้วก็เอ่อวัยที่เกษียณหรือวัยหลังเกษียณอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ กำไรจะมากกว่าคุณหมออ้ำกี่เท่าฮะ
แอร์ว่า
คือ
เป็นไปได้ว่า
อย่าเพิ่งถามกำไรดีกว่าครับถามว่าคุ้มทุนเมื่อไหร่ดีกว่า
ก็ เป็นสี่ห้าเท่าอะค่ะ
อ่าอ่าคุณหมอคุณหมออ้ำคุ้มทุนกับคุณหมอแอร์คุ้มทุนนานไหมครับ
สองสามเดือนคง
สอง
สองสาม
ทุนละ
สามเดือนโอ้คุณหมออ้ำไม่เชื่อ
เดือน
สามเดือนมันมันเร็ว
ครับ
มัน
ไปฮะ
ครับ
มันต้องเกินกว่านั้น
ต้องเกินกว่านั้น
ครับอย่างคุณหมอแอร์เนี่ยที่ดูบอกว่าจุดคุ้มทุนคือสามเดือนเนื่องจากเรามีฐานลูกค้าด้วยบวกกับโอกาสในการคืนทุนเราเร็วอย่างเงี้ยเราไปเปิดที่อื่นอย่างในห้างสรรพสินค้าแล้วยอมที่ตรงนี้ให้กับทางคุณหมออ้ำทำ
ยังไงแอร์ต้องอยู่ในเติบโตอยู่ในธุรกิจนี้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอยู่ในสายเลือดของแอร์
พี่แอร์มาใช้เอ่อที่ดินบ้านผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมยกให้สิบไร่เลยไปเปิด
เอาบ้านอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่แถวสำเพ็งครับผม
โอ้โหสิบไร่เลยนะฮะ
โอ้สิบไร่สำเพ็งเนี่ยนะโอ้
พื้นที่แถวรามอินทราใช่ไหมกิโลแปดเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีคู่แข่งเยอะไหมคู่แข่งอันไหนมีเยอะกว่ากันอายุรกรรมปวดหัวตัวร้อนคนแก่หรือว่าความงามมากกว่ากัน
ต้องบอกก่อนนะครับผมไม่ได้ทำแข่งกับใครเราทำเพื่อเซิร์ฟชมรมก็แถวนั้นก็มีโรงพยาบาลหลักๆอยู่สองโรงพยาบาลใหญ่ๆแล้วก็มีคลินิกซึ่งคลินิกส่วนใหญ่ในในซอยในถนนนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่ สองสาม คลินิกแต่คลินิกเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นคลินิกเหมือนกับรักษาโรค
ถ้าเป็นคลินิกความงามในรูปแบบที่อยู่ในบ้านอย่างเงี้ยนะคะแล้วข้างล่างมีเป็นชมรมอย่างเงี้ยแอร์ว่าไม่มี
คุณหมออ้ำเนี่ยเน้นกลุ่มเป้าหมายที่มาในชมรมของร้องเพลงของคุณแม่อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับผม
สมาชิกตรงนี้จำนวนแค่ไหน
ก็เฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ได้ครับ
คุณหมอแอร์จะลงทุนมากกว่าคุณหมออ้ำกี่เท่าครับ
น่าจะเยอะครับเพราะว่าของผมเนี่ยลงทุนไม่น่าเกิน หนึ่งแสน บาท
จริงๆต้องถามว่า หนึ่งแสน บาทที่ลงทุนลงทุนอะไร แล้วได้อะไรคืนมาเป็นค่าตรวจค่า ดี เอฟ ค่ายาหรืออะไรถูกไหมคะในการทำธุรกิจก็ต้องแจ้งมาแต่อย่างของแอร์เนี่ยแอร์ลงทุนเช่นแอร์ซื้อเครื่องเลเซอร์เท่านี้แอร์เปิดคอร์สเท่านี้เท่านี้มีคนไข้จะทำกับแอร์เท่าไหร่แอร์สามารถที่จะคำนวณออกมาได้
เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือความขัดแย้งที่เห็นอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ commentator แต่ละท่านก็ถามเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ผมไม่ทราบว่าในช่วงหน้าแต่ละท่านนั้นจะโหวตให้กับใครนะครับเราจะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับช่วงหน้ากลับมาลุ้นกับผลโหวตกันนะครับใน The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัว
ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาลัยการค้าไทยเนี่ยเราเลือกธุรกิจอันดับหนึ่งคือธุรกิจ
คุณหมอแอร์เนี่ยทำไมไม่ไปเปิดในห้างผมมองว่าน่าจะต่อยอดในธุรกิจได้มากกว่า
ขอเลือกเลยครับ